สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วครับกับรายการเยาวชนอดอยากคลิปนี้เราจะพาไปทำหม่าล่ากันนะฮะจะอร่อยสะใจขนาดไหนไปดูวิธีทำกันก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับเรามาเริ่มทำซอสที่ใช้ในการย่างก่อนนะครับซอสหม่าล่านะครับ เริ่มแรกนะครับเราใส่น้ำตาลทั้งหมดสามช้อนนะฮะ ตามด้วยซอสหอยนางรมสามช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาวสามช้อนเหมือนกันครับอ่า เดี๋ยวมันจะกลมกล่อมนะครับ น้ำมันสองช้อนนะครับเป็นน้ำมันพืชนะครับหรือน้ำมันงาก็ได้ครับสองช้อน พริกไทยเล็กน้อยครับเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับห้าช้อนนะครับ เพื่อให้น้ำไม่ข้นมากนะครับ คนส่วนผสมให้ละลายกันดีครับผม อ่าและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ พริกหม่าล่านะครับผม วันนี้เราใช้เป็นพริกเป็นสำเร็จรูปนะครับคือจะผสมมาแล้วนะครับเป็นพวกหม่าล่าพวกยี่หร่าพวกงาพวกนี้นะครับจะผสมไว้ในขวดเดียวอยู่แล้วครับแล้วก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนครับ จะได้ไม่เผ็ดมากให้เด็กๆกินได้ครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป เคี่ยวจนข้นเหนียวนะครับ แล้วก็เตรียมติดเตาย่างได้เลยครับผม เอาล่ะตอนนี้เราก่อเตาย่างเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ไฟที่อ่อนๆนะฮะมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ จากนั้นแล้วเราก็เอาของที่เราอยากจะย่างลงไปได้เลยครับนี่วันนี้เรามีลูกชิ้นด้วยนะฮะมีอันนี้เป็นหมูยอนะครับแล้วก็มีเป็นเนื้อหมูนะครับผมนี่ นะน่ากินมาก แล้วเราก็ใช้แปรงครับแต่วันนี้ไม่มีแปรงนะเราเอาใบเตยมาครับ ทานะครับทาให้ทั่วสองด้านนะครับทาทีละด้านนะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับทาไปเรื่อยๆนะฮะ พอทาแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็ทานะฮะ
ไม่มีแปรง
ให้มันเคลือบไปเลยนะครับผม
แต่แปรงทาสีข้อก็ได้นะ
ยิ่งเคลือบเยอะยิ่งอร่อยนะครับ <laughs> อยากชอบอย่างนี้เลย อ่าก็ทาไปฮะ นี่ครับดูฮะ เสร็จแล้วครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมนี่เงาวาวเลยสีสวยมาก กำลังฉ่ำๆงี้เรา โรยพริกหม่าล่าลงไปเพิ่มเลยครับเพื่อให้ได้กลิ่นแล้วก็ได้ความหอมจากพริกด้วยนะฮะ อ่าแบบนี้เลยโห ขวดโหลเทยากมากนี่ครับผมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ไปลองชิมกันได้เลยเสร็จแล้วนะครับผมกับหม่าล่านะฮะวันนี้เป็นอะไรที่แบบน่ากินสุดๆนะครับนี่ ว้าวดูนะฮะ เราย่างเสร็จแล้วก็โรยผงนะครับ คือว่าลองชิมกัน อืม ปรุงรสชาติได้พอดีมาก อร่อยดีฮะ เรามาลองที่เป็นแบบ นี้บ้างดีกว่าอันนี้เป็นหมูยอนะครับ อืม หมู อืม ครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับบอกเลยว่าอร่อยเผ็ดชานะฮะสุดยอดจริงๆนะครับแมว น้องแมวชอบกินไหม ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับถือว่าอร่อยเผ็ดชามากเหมือนซื้อที่ร้านมากินนะฮะถ้าใครอยากจะลองทำก็ไปทำตามสูตรที่ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับจะทำอะไรกันอีกจะมีอะไรกันอีกนะรอติดตามได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับกับเยาวชนอดอยากครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ